มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม ในครั้งที่แล้วเราได้พาท่านผู้ชมไปชมบ้านของคุณเป๊กสัญชัย และคุณธัญญาธัญเรศมาแล้ว เป็นบ้านสวยหรู ตกแต่งอลังการ ใหญ่โตโอ่อ่ามากๆ จนหลายๆคนอยากทราบว่า ครอบครัวเองตระกูลทำธุรกิจอะไรกันบ้าง เราจะพาทุกท่านไปชมกันเลยค่ะ หลายๆคนคงจะคุ้นเคยกันดีกับนามสกุลเองตระกูล ในสมัยของคุณสมใจนึกเองตระกูล คุณพ่อของคุณเป๊กสัญชัย เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ท่านเป็นถึงปลัดกระทรวงการคลัง เคยดำรงตำแหน่งอธิบดีสามกรมซ้อน หลังผลัดยุคจากงานราชการก็ย้ายมานั่งเก้าอี้เป็นประธานกรรมการและกรรมการในบริษัทชั้นนำอีกหลายๆแห่ง หลังจากนั้นก็มาเป็น backup ให้กับลูกชายและลูกสาวช่วยกันทำธุรกิจครอบครัวในนามเชบิสกรุ๊ป คุณสมใจนึกเกิดในครอบครัวที่มีฐานะดี เป็นลูกชายของนักธุรกิจโรงเลื่อย ทั้งยังเป็นนักจัดสรรที่ดินหลายๆแห่ง ทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วย ส่วนที่ดินหลายผืนที่ตกทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ถูกต่อยอดทำกิจการในรุ่นที่สาม และยังรักษาขนบธรรมเนียมของตระกูลเอาไว้ ว่าจะไม่ขายที่ดินให้กับคนนอก น้องสาวของคุณเป๊ก ชื่อสินีนาฏ เองตระกูล เธอก็ทำงานสานต่อธุรกิจครอบครัวเช่นเดียวกัน ทั้งสองคนได้แยกกันเปิดธุรกิจ หลังจากที่จบปริญญาโท บริหารธุรกิจ และการบริหารจัดการจากประเทศสหรัฐอเมริกา คุณเป๊กสัญชัย ชื่นชอบในด้านความเร็ว จึงได้ลงทุนเปิดศูนย์แต่งรถ อาร์ พี เอ็ม Motorsport เปิดธุรกิจอาหาร และธุรกิจความงามกับภรรยาสาวสวย คุณธัญญาธัญเรศ สำหรับคุณสนีนาฏน้องสาวของคุณเป๊กนั้น เปิดกิจการด้านโลจิสติกส์ ชื่อบริษัท Friendly Groups ทั้งยังมีธุรกิจความงาม บี บี Clinic Beauty Center เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ธุรกิจในเครือมีรายได้ถึง หนึ่งพัน ล้านบาท มีธุรกิจสามกลุ่ม คือ ธุรกิจโลจิสติกส์ ธุรกิจเพื่อความงาม ธุรกิจสื่อ และเทคโนโลยีสารสนเทศ มีเป้าหมายที่จะขยายธุรกิจให้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท รวมไปถึงมีธุรกิจบริการให้เช่าสตูดิโอขนาดใหญ่สำหรับถ่ายทำ ละคร ภาพยนตร์ และอีเวนต์ ภายใต้ชื่อ S Studio มีคุณเป๊กสัญชัยในฐานะประธานกรรมการบริหารเป็นผู้ดูแล โครงการ S Studio ใช้เงินลงทุน หกร้อย ล้านบาท ตั้งอยู่ที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี มีเนื้อที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ไร่ เป็นที่ดินมรดกจากคุณวันชัยเองตระกูล ที่กำชับว่าให้เช่าได้แต่ไม่ให้ขาย ในโครงการนี้ได้ไอเดียจากสะใภ้ใหญ่อย่างคุณธัญญาธัญเรศ เนื่องจากมองโอกาสทางธุรกิจว่า ปัญหาใหญ่ของผู้ผลิตละครคือ ขาดโลเคชั่นขนาดใหญ่ที่สามารถรับรองกองถ่ายละครได้ การสร้างสตูดิโอครบวงจร ทั้งบ้าน วัง เรือนไทย และตลาดย้อนยุค พร้อมที่จอดรถ หนึ่งพัน คัน นับได้ว่าเป็นการลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่า และยังได้แตกแขนงธุรกิจออกไปในกลุ่มธุรกิจสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศอีก สาม บริษัท คือ บริษัท Liquidity Digital Business Development ให้บริการให้คำปรึกษาด้านการตลาดดิจิทัล พัฒนาและออกแบบคอนเทนต์ บริษัท Dialog D ดูแลธุรกิจทางด้านดิจิทัลมีเดีย บริษัท Exact Management Consultant จำกัด บริการด้านสื่อ เว็บไซต์ ข่าวทั่วไป ข่าวบันเทิง ข่าวต่างประเทศ เป็นครอบครัวที่มีธุรกิจมากมายจริงๆ เรามาสรุปกันเลยค่ะว่า มีธุรกิจอะไรกันบ้างที่อยู่ในเครือนี้ หนึ่ง ธุรกิจโลจิสติกส์ สอง ธุรกิจการเงินและที่ปรึกษา สาม ธุรกิจโรงแรม สี่ ธุรกิจท่องเที่ยว ห้า ธุรกิจความงาม หก ธุรกิจบันเทิง เจ็ด ธุรกิจอพาร์ตเมนต์ แปด ธุรกิจร้านอาหาร เก้า ธุรกิจเกมออนไลน์ สิบ ธุรกิจบริการให้เช่าสตูดิโอ สิบเอ็ด ธุรกิจรถแต่ง และ สิบสอง ธุรกิจสื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลจาก Positioning Mag ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมธุรกิจดารา หรือบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ